เอาเงินไปให้เพิ่นเดียว
บ่บ่มี เจ้าจ่ายแล้ว
<laughs>
อีแม่
หาอีเมนดูแล้วบ่เอาหยังบ่
แล้วบ้านยังมาแม่ บ้านยังมา ชื่อเด้อ
แล้วหรือบ่แล้วนี่นะ บ่ซื้อหยังนะลูกเนาะ ไปห้านมาเมื่อกี้นี่
ดื้อ
อืมบายบาย <laughs> บายบายพอ ซื้ออยู่บ่ไปห้านมาเมื่อกี้นี่ โอ้โอ้อย่าติ้งอย่าติ้งอย่าติ้ง ไปเอา
เก็บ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  เลิก
บ่แล้วบ่แล้ว สิเอาแอมงุ่นคือกันนะบ่ บ่พอตัดเด้อยันบ่เอา เอาหยัง อย่าญาติกันเด้ออืมมักสมร้อย เอาหยังหิบเอาไว้ไหมเพิ่นพาวนะ เออมันมีโดนัทเออเท่าได้นะ เออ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 เบิ่งแม่เอาเงินให้ก่อน
บ่นะ
ยืมแน่สิบพันนะ
อืมมีแต่ทำน่ะ
โอ้ย ยืมก็บ่ได้ <laughs> สืบต่อพี่น้องซื้อตลาดน้อยมื้อเช้านี่ มื้อนี้ก็ลมลม ตู้ซักผ้าก็ยางกันน้ำแตกพี่น้อง ให้อันเปิดน้ำเท่าใดจากๆออกมาได้ยางกันน้ำมันแตกมึงดูเครื่องเต็มเข่ง อีเลิศบ่ได้อื้อสองมื้อหรือได้ลูก อีเลิศบ่ได้อื้อสองมื้อล่ะอื้อไหม เด้อื้อแหละ ขอพื้นที่พี่น้องสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ ขอพื้นที่ไร้สละอีกพี่น้อง ปาก บ่แม่นบ่มีแนวถ่ายเลยพี่น้อง ความจริงนะผัวน่ะไปม้างเฮือน ไปเวียกแล้วก็แวะม้างเฮือนอัน เฮือนลุงพี่น้องเพิ่นให้เนาะ มันมันบ่แล้วคักแล้วตะกี้ว่าเพิ่นน่ะสิมาอยู่ โอ้ยเจ็บปาก เพิ่นน่ะสิมาอยู่กับลูกหลานไปให้แต่ปีก่อนๆได้พี่น้องจื้อได้บ่ ปีรถตกคลองนั่นแหละ แล้วเฮาแล้วขอสิมาเฮ็ดเรือนครัวเพิ่นก็ให้พี่น้องเพิ่นก็ให้ฟรีๆนี่แหละ แล้วก็สิไปม้างเอา ว่าสิหาหมู่ม้างซอยหมู่ผัดยากเวียก ก็เลยม้างคนเดียวอยู่พู้น ตะกี้ว่าตะเคียวสิไปม้างนำตะเคียวก็คาเวียกมื้อนี้ก็เป็นวันศีลแหน่พี่น้องตะเคียวมารวม แล้วก็ คนสีขาวก็หลายแหน่ ก็เลยว่าเป็นมื้ออื่น เป็นมื้ออื่นไปม้างกะ แอะแอะแอะแล้ว เว้าต่อพี่น้องแอะแอะ ออกแอะ แอะแม่ มา อืมเก็บยังนะเข้าปากเราได้ ลมพี่น้องบ่เป็นตาอยู่ตาเซาเลยปัดก็คือเก่าเฮือนซานกะ อัน ก็มานี่นะ จักเว้าฮอดไสแล้วพี่น้อง ไปม้างเฮือนหั่นแหละตะกี้เพิ่นว่าสิหาหมู่ซอยหมู่แล้วก็คาเวียกเนาะ มื้อนี้ก็ถึงวันศีลแหน่ถ้าพอก็มารวมเว้ากันว่ามื้ออื่น ทางเพิ่นน่ะสิทางเพิ่นน่ะสิม้างกับหมู่เพิ่นถาได้ส่ำใดก็เอา แล้วมื้ออื่นทางนี้จั่งไปสมทบ จั่งไปม้างต่อคนทางนี้สิไปม้างต่อ หมู่ก็คาเวียกแล้วก็เพิ่นเฮ็ดผู้เดียวอยู่พู้น อยู่ปากซองพู้นแหละพี่น้อง เฮือนก็เสาเก้าต้น อ่า มุงแล้วปูแล้วแป้นผ้าบ่ทันแล้วพี่น้อง เฮือนตัวเราเอาให้นะ ว่าสิมาต่อเฮือนครัวได้ส่ำใดก็เอาว่ะ แม่ก็เมื่อยเป็นวินลุกบ่ได้อยู่ลุ่มพู้น หาก็เอาลูกขึ้นมาเด้อ ว่าสิให้เลาเอาให้แล้วว่าสิเข้าไปเบิ่งนำเพิ่น ก็บ่ได้เข้าไปพี่น้อง พู้เครื่องเต็มอยู่ก็บ่ได้อั่น บ่ได้ปั่นเลยมื้อนี้ก็แล่นหน้าแล่นหลังพอดีกระเทิน ซื้อน้ำมันอื้ออิหยังอัน อืมพี่น้อง หาหิใหม่มึงเอ้ยขี้นกเอี้ย มาไปช่วยนาก่อน มันเกินนะขี่ชนะตาคนนี้ อืมพี่น้องมันเกินลีได้เบิ่งดู อืมท่านขี่เลยก็ขี่ลงมาโลด ขออนุญาตตัวเองคิดว่าขี้ดัง ทุเรศ โพดอีหลีพี่น้อง เมื่อวานเนาะสิปั่นเครื่องแล้วลูกยางอันนั้นผัดแตกลูกยางอันกันน้ำมันน่ะแตกพี่น้อง ลูกยางกันน้ำมันแตกก็เลยบ่ได้อันนั้นให้สร้างคำเบิ่งให้ เขาเฮ็ดให้แล้วแล้วหากคันนั้นน่ะมันบ่อยู่ก็แม่นเปลี่ยนยังบ่ได้ไปน้ำลองเบิ่ง เฮือนน่ะก็เสาหนึ่งเก้าต้นผู้ใดพี่น้อง เสาหน้าสิบห้ามีแต่เสาใหญ่ๆคือว่า แอะแอะแอะมาแม่มาแม่ขอมา แต่ก็ยากลูกแล้วก็บ่ได้ไปไสพี่น้อง แค่มันบ่ยากลูกก็เขาไปถ่ายคลิปน้ำผัวอยู่พุ่นแหละก็คือสิอันนั้นอยู่ เขาไปม้างซอยผัวเฮ็ดน้ำผัวอยู่พุ่นแหละ แอะแอะแอะ บอกน้องมาเอาลูกให้เขาก็บ่มา เขาอยู่บ้านย่าเขาบ่ เขาบ่มาแล้วก็ย่าพี่น้อง เอะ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 มาแม่ป้าเทือนมา หมุนเข้าไปยังนอ ปัดอยู่ไวๆอยู่กะ เพราะว่าก็มันนี่นะพี่น้องเฮาก็อยากขึ้นมา ดังพื้นดังไฟหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำเฮ็ดกินอยู่เฮือนเฮาแน่เนาะ ตะกี้ว่าสิอัน ตะกี้เขาขายเฮือนนั่นแหละ บ่มีเงินซื้อเป็นหมื่นพู้น อันนี้ก็ ก็เลยว่า กระเทือนว่าลุงให้ฟรีแล้วก็สิไปม้างมาเฮ็ดเอา ได้ส่ำใดก็เอาพี่น้อง เพราะว่า จักหน่อยนี่เดือนหกนี่น้องสลา ก็มีแผนสิขึ้นมาเนาะ แม่มาเดี่ยวมีแผนสิขึ้นมาก็ แอะแอะแอะ เฮาก็ต้องแยกออกพี่น้อง กินนำกันก็ได้อยู่มันก็หลายคู่หลายคน ยันบ่ถึกยันบ่ อันนั้นพี่น้องเฮาก็มีเฮือนเฮาแล้วเฮาก็อยากขึ้นมาพี่แน่ ก็ว่าอยากได้ครัว น้อยๆพออยู่พอเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินไปก่อน หากจักสิแนวใดแหละพี่น้อง คิดมาแล้วก็ท้อกับบาด คันตัวเองยากแล้วก็แล้วโลดพี่น้องเอ้ย เพิ่งคนอื่นนี่เพิ่งยาก คือเว้าแล้วหายใจโดยดังคนอื่นเนาะ มันบ่คือหายใจโดยดังเราเอง คันยามเรายากหมู่บ่ได้จักแนมเบิ่ง คันยามหมู่อยากอาศัยเราหาดอกพี่น้องเอ้ย อดเอาเราก็ส่ำๆเรา ส่ำๆลูกหวิดพี่น้อง อดไปส่ำๆลูกหวิด อดเอาส่ำๆลูกเราหวิด ขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อพี่น้อง อ้าย ขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อ ขอบใจจากปาลุงไว้ไว้ ขอบใจกำลังใจจากปาลุงไว้ไว้ อีร้อยใหญ่ก่อนนะลูกเนาะ อีร้อยใหญ่ก่อน อีหยังกะ ขอกำลังใจจาก เอฟ ซี นี่แหละพี่น้อง อืม เฮ็ดบ๊ายบายดูลูก เฮ็ดบ๊ายบายปาลุงดู เฮ็ดบ๊ายบายดู บ๊ายบาย บ๊ายบายนะไดเฮ็ดดูลูก เฮ็ดดูบ๊ายบายนะไดเฮ็ดดู เฮ็ดดูบ๊ายบายนะได <laughs> เฮ็ดแล้วผัดเขิน อยู่กับลูกนี่แหละพี่น้อง ลมแห้งๆเลย ยิ่งแม่ก็นอนอยู่ลุ่มพู้น <coughs> มั่มบ่ จองเสือจองแพจองอยากอยาก มาแม่บ่ มาแม่บ่ มาแม่อยู่ไส แกเสือไหม แกเสือเป็นบ่ นางอยากนางอยาก เบิ่งเบิ่งแม่ปลดเสือก่อน มาบ่ โอ้ลม มามาแม่มา มาแม่ <laughs> นอนลงเลยนะฮูเด้อ มาแม่อ่ะบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนถ้าอยากมาแม่บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายคันอยากบ๊ายบายแม่เจ้าให้กินนี่ บ๊ายบายนี่คือขึ้นแล้วนี่ บ๊ายบายก่อน เออ <laughs> บ๊ายบาย เราเรากินมัมก่อนเด้อ กินมัมก่อนเด้ออ่ะมามัมดู ว่าดูมามัม มัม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  มัมมัมมัมว่ามัมมาหัว มัมมัมมาว่านี่สิเปิดแล้วนี่ บ๊ายบายอีกบัดหนึ่ง เออบ๊ายบายก่อนคันอยาก บ๊ายบายก่อน มึงบ๊ายบายก่อนคันอยากนะสิเปิดขึ้นแล้วนี่ บ๊ายบายอีกบัดหนึ่ง บ๊ายบายงามงาม บ๊ายบายงามงามบ๊ายบาย บ๊ายบายเออละลายแล้วบ๊ายบายพร้อม บ๊ายบายแม่สิเปิดแล้วนี่ เออบ๊ายบายเออ <laughs> เอาลูกกินนมต่อกันเด้อพี่น้องบ๊ายบายบ๊ายบาย